สภาพการที่เปลี่ยนแปลงไป การปรับตัวนั้นคงจะไม่เพียงพอครับ ต้องมีแพลตฟอร์มธุรกิจนวัตกรรมเพื่อสังคมขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนองคาพยพให้สามารถเคลื่อนที่ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกวันนี้นะครับจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปรวมไปถึงการที่มีวิกฤตการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ มันจึงทำให้คนเราต้องปรับตัวรวมไปถึงเปลี่ยนวิถีชีวิตให้มีความแปลกใหม่รวมไปถึงเพื่อมันสอดรับกับสภาพการที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งภาครัฐและภาคประชาชน การปรับตัวนั้นคงจะไม่เพียงพอครับ จึงต้องมีแพลตฟอร์มธุรกิจนวัตกรรมเพื่อสังคมขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนองคาพยพด้านต่างๆ ให้สามารถเคลื่อนที่ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการศึกษา ด้านของการดูแลสุขภาพ ด้านการบริการภาครัฐ การท่องเที่ยวชุมชน รวมไปถึงด้านเกษตรกรรมยั่งยืน และที่สำคัญครับที่เป็นสิ่งที่ทุกคนประสบพบเจอคือการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ ผมจะเน้นย้ำไปด้านแรกนะครับ ด้านการศึกษา การศึกษาแพลตฟอร์มธุรกิจนวัตกรรมสังคม เพื่อการศึกษาที่ดีนั้นต้องเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ผู้สอนและผู้เรียนต้องมีกระบวนการการมีส่วนร่วมร่วมกัน อย่าเป็นการสอนแบบทางเดียวต้องเป็นการสอนแบบสองทาง และที่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญสามารถตอบโจทย์ชีวิตของพวกเขาได้นะครับ ด้านที่2ครับด้านการดูแลสุขภาพ การดูแลสุขภาพที่ดีนั้น ทุกวันนี้แม้ว่าระบบสาธารณสุขของเรานะครับจะเป็นระบบที่ดีที่สุด หรือว่าดีเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่เท่านั้นมันยังไม่เพียงพอครับ การดูแลสุขภาพที่ดีนั้นต้องทำให้สถานบริการของรัฐโรงพยาบาลต่างๆ ใช้ทรัพยากรได้น้อยที่สุด รวมไปถึงใช้ทรัพยากรบุคคลได้อย่างมีประโยชน์และคุ้มค่าที่สุด และที่สำคัญต้องเป็นการลดระยะเวลาของการนัดหมายการเข้าถึงบริการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับ ด้านนวัตกรรมของภาครัฐ ภาครัฐนี่เป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะว่าภาครัฐมีหน้าที่บริการประชาชน ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้สังคมมันเคลื่อนต่อไปได้ ต้องมีนวัตกรรมที่จะเข้ามาช่วยทำให้ภาครัฐนั้นให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเสนอรวมไปถึงการรับฟังปัญหาของประชาชนอย่างแท้จริง อย่าคิดแค่การกำหนดนโยบายในห้องแอร์แต่ต้องถามปัญหาจากข้างล่าง ว่ามีปัญหาอะไรจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านท่องเที่ยวชุมชนนะครับก็จะเป็นหัวใจหลักสำคัญของการพัฒนาประเทศเลยก็ว่าได้ เพราะว่าสามารถสร้างรายได้หลักให้กับประเทศปีละหลายหมื่นล้านเลยทีเดียว สิ่งที่สำคัญของการท่องเที่ยวชุมชน คือหัวใจหลักคือภูมิปัญญาท้องถิ่นต้องอนุรักษ์และต้องมีคงความเป็นเอกลักษณ์ไว้ มีการนำใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อให้ชุมชนมีความสะดวกสบายมากขึ้น ต่อไปด้านเกษตรกรรมยั่งยืน ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยยังประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ ดังนั้นความยั่งยืนของการทำการเกษตรก็คือ ต้องทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีรวมไปถึงลดต้นทุนการผลิตเพิ่มมูลค่าการส่งออกให้ได้มากที่สุดนะครับและที่สำคัญที่สุดคือด้านการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ แม้ว่าเราจะไม่ได้รับมันโดยตรงแต่ทุกคนจะได้รับผลจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว และปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้คนทุกคนนั้นมีส่วนช่วยมีส่วนที่จะทำให้อากาศมันมีความเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นนะครับต้องมีเทคโนโลยีที่จะนำไปสู่การเข้าถึงบริการการแจ้งข่าวสารต่างๆของภาครัฐที่เหมาะสม ที่สำคัญที่สุดคือการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐเข้าด้วยกัน อย่าผูกขาดการทำงานของหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเพียงหน่วยงานเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญของมันนะครับ แพลตฟอร์มธุรกิจนวัตกรรมสังคมที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น มันจะขับเคลื่อนไปไม่ได้ ถ้าเกิดไม่เข้าใจหัวใจของการทำแพลตฟอร์มธุรกิจนวัตกรรมเพื่อสังคม ธุรกิจนวัตกรรมเพื่อสังคมบนแพลตฟอร์มนะครับ หัวใจหลักสำคัญคือจะต้องทำให้คนสามารถกระจายข่าวสาร สามารถเข้าถึงได้ด้วยการแบบบอกปากต่อปาก อย่าใช้ด้วยการล่อให้คนเข้ามาใช้บริการแบบฟรี ไม่เช่นนั้นมันจะไม่ยั่งยืน ถ้าเกิดว่าอยากจะโตแบบมีความยั่งยืน ต้องใช้แบบบริการให้ผู้คนบอกต่อแบบปากต่อปากนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือการให้ผู้ใช้ผู้บริโภคหรือ user มีส่วนร่วมในการพัฒนาแพลตฟอร์มของเราด้วย สิ่งสำคัญทั้งหมดก็จะกลายเป็นแพลตฟอร์มธุรกิจนวัตกรรมเพื่อสังคมที่จะขับเคลื่อนองคาพยพต่างๆ ให้สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับโครงการของนวัตกรรมเพื่อสังคมนะครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถติดตามได้ที่ social.nia.or.th ได้นะครับแล้วก็เราก็จะมีการเปิดรับข้อเสนอโครงการทุกปีนะครับและที่สำคัญนะครับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติยังคงมุ่งมั่นในการสนับสนุนโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคม ที่มีเป้าหมายในการแก้ปัญหารวมไปถึงการพัฒนาสังคมให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ